เขารู้ว่าเรามีใจ
รู้ครับ
และเขามีใจไหมฮะ
เขาก็บอกเราอันนี้บอกกันอันนี้บอกอยู่
อ๋อเหรอ เอาบอกกัน
บอกอยู่แต่เรื่องสัมผัสแบบคำว่าแฟนแบบยุคใหม่ไม่ไม่ใช่แบบนี้จนคิดว่าน่าจะน่าจะไปบอกพ่อแม่มามาขอ
อา ไม่ใช่
ตั้งใจว่าจะขอแต่งงานเลยเหรอ
ครูครูถึงขนาดนั้นแหละตอนนั้น
อืม
แต่ความจริงมันมากไปกว่านั้นคือที่เขามาอยู่บ้านและไม่ยอมกลับเนี่ยคือเขามีคู่หมั้นแหละ
อ๋อ เขาเลยจะแต่งงานเหรอคะ?
เขามีคู่หมั้นคู่หมายแหละแล้วประมาณพฤษภานั่นแหละเขาก็แต่งงาน
ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนเลย
ไม่รู้มาก่อนเลยและไม่มีใครบอกเลยจำได้ว่าวันที่เขาแต่งน่ะครูสอนเด็กนักเรียนชั้นป หก อยู่มันจะอยู่ติดกับถนนที่เดินผ่านระหว่างทางไปวัดมีขบวนขันหมากแห่ครูก็มองหน้าเจ้าสาวเจ้าสาวในหมู่บ้านเขาจะไม่ได้แต่งให้มันให้ให้เห็นชัดเจนแบบ แบบเจ้าสาวในความรู้สึกเราในพศนี้ครูมองหน้าก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเจ้าสาวคนนี้เป็นเป็นคุ้นๆนะพักกลางวันพันโลงก็เดินมาหาพันโลงนี่เขาจะรับรู้เรื่องครูจีบสาวคนนี้เป็นไงล่ะอกหักผู้สาวแต่งงานนะเอ้าไผแต่งงานแล้วเขาเอ่ยชื่อน้องคนนั้นครูก็บอกอุ้ยเอ้าเหรอ ครูก็บอกโหแบบ
วูบไหมฮะ
หล่นโครมเลยฮะแบบ แบบ อกหักนะ <laughs> คือเข้าใจ
ค่ะ
อกหักอย่างแรง
ที่มากมากกว่าเจ็บคืออายแต่ก็ไม่มีใครบอก
อืม ตอนนั้นครูอกหักอยู่หนักมากไหมคะ?
เออ หนักมากครับหนักมากแต่ไม่กล้าบอกใครให้พันโลงไปหาไม้มาให้และครูก็เขียนคนอกหักพักบ้านนี้แขวนไว้ที่บ้านพักครูเลย
อื ม นอกจากแต่งเพลงยังคิดถึง เอ็ม วี ได้ด้วยเลยนะคะ ครูขา เริ่มแบบแปะป้ายเลยนะ
ทุกอย่างเป็นซีนเลยนะทุกอย่างเป็นซีน
คนอกหักพักบ้านนี้
ร้องไห้ไหมคะครู
มีฮะ
ร้องคนเดียว
แต่อยู่ในห้องฮะ
ค่ะค่ะ
ก็จะคิดไปแบบแบบแบบเด็กๆด้วยนะคิดไปรู้สึกแล้วก็น้ำตาพัง
อันนี้น่าจะได้หลายเพลง
หลายเพลงก็เอามาเขียนเป็นเพลงอยู่น่าจะสองเพลงเขียนให้แดงจิตรกรชื่อเพลงน้ำตาผ่าเหล้าลูกผู้ชายเวลาเจ็บแต่ร้องไห้ไม่มีเสียงน้ำตาพัง
อืม
คนอีสานจะเรียกน้ำตาผ่าเหล้าไอ้ยืนซึมเศร้า
อืม
รู้ข่าวว่าเขามาขอ พรุ่งนี้สินอเขาสิเอาเศร้าลงลุง
อืม
มันเป็นเหตุการณ์ในวันนั้นทั้งหมดเลย
อ๋อ
ก็เอามาเขียน
ค่ะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็เขียนแบบเชิงประชดประชันและกลายเป็นเพลงดังก็คือไอ้บออนซอนแต่งก็ช่างเถอะเจ้าบ่าวไม่เห็นหล่อเท่าเราเลยประมาณนี้
ไม่เห็นหล่อเท่าเราเลย อย่างงี้ค่ะ ซึ่ง ซึ่งเรามีโอกาสได้เจอกับ กับ กับคนที่เรารักคนนั้นอีกหรือเปล่าคะ หลังจากที่เขาแต่งงาน
คือตอนที่เขาแต่งงานมีความรู้สึกว่าเราโดนหลอกอย่างแรง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ก็ณตอนนั้นก็น่าจะเรียกว่าโกรธไหม
โดนหลอกอย่างแรงเลยคือแบบ คือเขาก็ก็โกรธมีความรู้สึกว่าทำไมไม่บอก
ค่ะ
อืม
ทำไมปล่อยให้เราแบบโอ้โหแสดงออกเยอะแยะเลย
อืม
แต่เขาก็มาสารภาพ ผ่านคนอื่นพอน้องแต่งงานแล้วเนี่ยเขาเขามีท้อง
อ๋อ
ทุกวันบ่ายๆเขาจะมาเล่นกับบ้านหลังที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนให้เราเห็นนะเหมือนเขายังอะไรอาวรณ์เราอยู่นี่แหละแต่เราก็ไม่กล้าไปไปคุยเลยเลยเพราะว่า
ค่ะค่ะ เพราะเขาแต่งงานแล้ว
ทั้งเขาแต่งงานแล้วแล้วเราเป็นครูด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีวินัยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ความเหมาะสมก็ส่วนหนึ่งและที่มากไปกว่านั้นก็คือตกใจเลยก็คือ